โอเคผมอัดคลิปแล้ว โอ้ยเมื่อกี้มันกดไม่ติดยังไงไม่รู้ ไม่ใช่กดไม่ติดแต่ผมมันไม่ไป สวัสดีผมทุกคนก็อยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมา ตามหาแร่เพชรครับผม ได้ครับของมาครบครับผม ของครบแต่เกาะไม่ครบ อืม อย่างแรกผมต้องหาถ้ำผม หลายคนอาจจะไม่รู้ผมว่าเราจะหาเนแร่ Netherite ยังไง ก็หลายคนนะที่เป็นผู้เล่นใหม่ครับผม การหาแร่ Netherite นะผมมันก็ต้อง ใช้ pickaxe เพชรครับผม ถ้าเกิดเราใช้ pickaxe ที่มันต่ำกว่านี้มันก็จะ มันก็จะขุดไม่ได้ครับผม โอ้โห แล้วการ แล้วการหาแร่ Netherite นะผม เราก็ต้อง ใช้ ที เอ็น ที ครับผม ถ้าเราขุดไปเองมันโอกาสมันเจอ มันก็มันก็มีโอกาสเจออยู่ครับผมแต่ว่ามันใช้เวลานานมากผมในการกว่าจะเจอแต่ละอัน แนะนำไม่ใช้ ที เอ็น ที ผมไม่แนะนำให้ขุดเอง เพราะมันจะโอกาสเจอน้อยมาก และ Netherite มัน drop อยู่ใน Nether นั้นผม มันอยู่ใน Nether เท่านั้น ซึ่งการไป Nether นั้น เราต้องสร้างประตู Nether ครับผม ซึ่งผมมีแล้วล่ะ โดยการเอา เอาลาวาไปใส่น้ำผมก็จะกลายเป็นแร่ obsidian นะผม แล้วพอกลายเป็นแร่ obsidian ก็ทำเป็นประตูครับผม แล้วก็เอาไฟแช็กไปจุด ไม่รู้ใครเรียกว่าอะไรผมเดี๋ยวผมเรียกว่าไฟแช็ก โอ้เหมือง ผมคิดว่ามันลึกครับผม โอ้ลึกจริงๆ ผมบอกว่าจะเจอแบบว่า ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่สองก้อนผม เหลืออีกแค่ก้อนเดียว เอาผม ผมตัดผม ตัดตอนอยู่เหมืองลึก ไม่งั้นคลิปมันจะยาวมาก โอเค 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 ผมตอนนี้ผมก็ได้ลงมาที่เหมืองลึกๆผม โอ้ย ลึก ลึกจนโอ้โห โอ้โห ลึกจริงๆครับผมเหมืองเนี่ย เออ ดูก่อน มันลึกแค่ไหนเนี่ย อืม โอ้ แถวนี้มีลาวาด้วยครับผม โอกาสเจอเพชร อ๋อ นี่อะไรเนี่ย ผมลองขุดแถวลาวาแล้วผมเผื่อเจอเพชร นี่คือคนหิวเพชร เอาเว้ยไอ้ skeleton มาจากไหน มันบอกว่าข้าเกิดมา โอเค อืม เหมือนที่นี่ผมเคยมาสำรวจอยู่ครับผม เฮ้ยตรงนี้มีลาวาลองขุดดู เผื่อเจอของดีครับผม ของดีของดี โอ้ยโอ้ยอุ้ย โดนลาวาครับผมโดนลาวา โดนลาวาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือดลดเลือดลบไอ้ไม่ใช่เลือดไม่ใช่เลือดลบเลือดลด ลองดูครับผม ไม่รู้จะเจออะไรดีไหมนะครับผม ถ้าเจออะไรดีก็ดีเหมือนกัน โอ๊ย โอ๊ย หืมเลือดลด โอ้ย กินอาหารก่อนนะผม เมื่อกี้มันโดนอยู่เหรอ ผมว่ามันไม่น่าจะโดนผม โอ้ไม่เป็นไร โอ้โห ดูก่อนผมว่ามันเชื่อไปทางไหน ลาวานี้ โอ้ อันนี้ทิ้งก่อน อืม ปุ๊บ นั่นแหละ ลาวก็จะหายไปครับผม ไม่ได้หายไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยผมยังไปโดนอีก โอ้โห อืม ปึ๊บ โอ้โห ทอดหมดแล้วผม หกสิบสี่อันยังไม่ ไม่เหลือ แล้วผมวางเปลืองไปเปล่า ไม่น่าจะเปลืองไปครับผม ประมาณนั้นกำลังดี ครั้งนี้ผมจะได้ว่าเคยมาสำรวจผม อืม มันต้องมีเพชรสิ ความเชื่อมั่นว่าผมต้อง มันต้องมีเพชร โอเคผมผมตัด ผมตัดไปก่อนนะผม ตอนตอนกำลังจะเจอเพชร อ้าวอัดคลิปต่อผม ตอนนี้ผมยังหาเพชรไม่เจอผมใครไหมครับผมเพชรอยู่ไหน อ่ะเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเพชรนี่หว่า อันนี้คือผมไม่ได้ acting จัดฉากผม ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้ครับผม อันนี้ผมไม่ได้จัดฉากเลยมันเจอจริงครับผม ผมอันนี้ผมไม่ได้เสกมาเองครับผมถ้าผม จัดฉากเนี่ยขอให้ผม ท้องเสีย ท้องเสียเข้าโรงพยาบาลเลยถ้าผมโกหก ดูก่อน ปุ๊บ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  โอ้โหเจอ อือหือผมคิดว่ามันจะเจอเพชรยากครับผม โอ้โหเจอง่ายทีเดียวครับผม โอ้ ไม่เท่าไหร่ผมไม่เท่าไหร่ แต่มันจะยากตรงไปหา ที เอ็น ที ครับผมเพราะว่า ที เอ็น ที มันต้องหาค่า creeper เยอะน้อนน้อนเขียว ซึ่งการฆ่าน้อนเขียวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คนนี้เขียวนั้นระเบิดได้ แรงด้วยครับผม ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีครับผมผมจะตั้งชื่อว่า ไปหาเพชรแต่เจอเพชร ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสมหะติดคอใช้ เอออย่าเพิ่งโฆษณา ยังไม่มีสปอนเซอร์ อือหือ ทำไมผมเจอเพชรที่ทีละก้อนผม อยากจะใช้หลายก้อนผม โอ้เสียดาย ผมได้เพชรอย่างที่ต้องการผมจะเอาไปเก็บ แต่ผมจำทางกลับไม่ได้ผม นี่แหละปัญหา จำทางกลับไม่ได้ ทางกลับมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ยากกับการหาเพชรคือทางกลับบ้านนะผม ผมเป็นคนที่หลงลืมง่ายมากผม ไหนทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ไหน ข้างบนทางขึ้นเปล่าผม ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ว่าอ้าว เจอเพชรแต่หาทางขึ้นไม่ได้ เออหาไม่เจอ อืม โอ๊ย โอ้ แล้วผมจะหาทางขึ้นยังไงครับผม หาทางขึ้นไม่เจอ ทำผมทำเสียงซะน่าสงสารเลย อืม ทางขึ้นน่ะเหรอ หาไม่เจอ หาไม่เจอจริงๆ ไม่ได้ acting จัดฉาก หาไม่เจอ ทางเข้าเข้า ตอนเข้าเข้ามาได้แต่ตอนออกออกไม่ได้ โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ผมขุดไปอย่างนี้แล้วผม ยังไงมันก็เจอทางออก แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันจะใช้บล็อกอะไรเยอะไหม ถ้าจะเยอะผม ความจริง เฮ้ย อืม อึ๊บ มีแผนที่อยู่ อย่าบอกว่าลืมเอาแผนที่มา ถ้าลืมมาซวยผม หาทางกลับบ้านไม่เจอจริงๆ โอเคครับผม เหมือนเราจะ ยังไงก็ไม่หลงผม จ้างไงก็ไม่หลง ตัดไปที่เรายังมีแผนที่ผม ยกเว้นจะไปประตูเนเธอร์ ถึงจะหลง กับโลกมังกร โอเค ปุ๊บ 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 ต่อบล็อก แล้วก็มองไม่เห็น แล้วก็วางทอส นั่นแหละ ปุ๊บ อ๋อ แล้วไหนทางขึ้น หาทางขึ้นไม่เจอ ตรงนี้น่าจะเชื่อมกับทางขึ้นนะผม ใช่เปล่า ไม่รู้ผมต้องพิสูจน์เอา โอ้ ปึ๊บ กระโดดขึ้น ปึ๊บ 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 คนคนเห็นอาจจะลายตานิดหนึ่งครับผม โอ้โห เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมตาเซอร์ผม อ่ะ ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห มืด ก็ลองใช้ทอร์ชครับผม นี่แหละ แล้วก็ เป็นสูง เออ นี่ไง เจอแล้วผม เอ้ย วางบล็อกผิด วางบล็อกผิด จะไปอุดทางออกเฉย อืม โอ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้วายวายวายมาฆ่าผมนะ โอ้โหซอมบี้ใจหมดแล้วผม แต่ผมเนี่ยทำเสียงเหมือนไม่ตกใจมาก แต่ความจริงหัวใจแทบวายผม เออแล้วมันออกทางไหนเลยเนี่ย ทางไหนเนี่ยทางออก เฮ้ย น่าใช่ทางนี้ผมเอ้ย ซอมบี้อืมตายไปก่อน ทางนี้นะผมเพราะว่าผมทำสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหมทางออก เออใช่ครับผมใช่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  ผมเคยมาเล่นอยู่ตอนนอกรอบผมจำได้ โอเค เล่นนอกรอบได้สองก้อนเล่นในคลิปได้หนึ่งก้อน ผมจะตัดคลิปไปตอนถึงบ้านแล้วผม อ่าโอเคผมตอนนี้ผมก็ถึงบ้านผม ผมก็จะมีเพชรรวมกันสามก้อนผม อี พี หน้าผมก็จะไปตามไปฆ่า creeper เยอะผมเพื่อที่เราจะไป craft ที เอ็น ที เยอะๆผม ไปอันนั้นเข้าตัว Nether ผม นี่ตัว Nether ผม สร้างเองกับมือใช้น้ำกับลาวากับไฟแช็กครับผม อืม ไหนล่ะ เพชรผมมีอยู่ นี่ หายากอะไรขนาดนั้น ผมตามหาทั้งสองที่แล้วผมโอ้โห กว่าจะเจอครบสามก้อน อืม เอาอะไรเก็บไว้ก่อนดี อืม คิดไม่ออก บาทองความจำสั้น เจอแร่ไอรอน อืม เอาอะไรเก็บไว้ดี เอาธนูไปเผา แล้วก็ เอาเพชรมา สามก้อนครับผม แล้วก็เอามาครับ นี่ครับผม pickaxe เพชรนี่ได้แล้วผม คราวนี้เราก็สามารถไปขุดแร่ netherite ได้แล้วผม อี พี หน้าไปตามล่า creeper มาทำ ดีไว เอ่อ ที เอ็น ที ครับผม ภาคนี้ เออไม่ใช่ภาคนี้สิ อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม อี พี ตามหาเพชร